สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ วันนี้มาดูคนดักปลาไหลครับ ครูเกิล ครูเกิลพาแม่ไปดูคนดักปลาไหลที่ลูก
ฉันไม่ต้องมา
ดักเป็นลันลันใช้อะไรดักวะ ปู หอยโข่งไม่มีแล้วนะบ้านเราหอยโข่ง โหมันก็หนาเหมือนกันนะเนี่ย ปือเนี่ย
โอ้โห ทำไมจะไม่หนาเล่า
หนามาก ปล่อยให้ขึ้นซะเยอะใช่ ไป เราไปนู่นมาเดินออกหน้าไป เราเดินออกหน้าไป
จะเดินไปไหนกัน
เดินไปข้างหน้าไปสวนเกิ้ลเกิ้ลยาชี เออสั่งได้ด้วยเกิ้ลยาชี ไม่มีคลิปลง ไปไหนลูกไปไหน ไปลุยสวนเขาทำไม แม่ได้ ได้ยินด้วยนะ เกินไม่เอาลูก อย่าไปลงสวนผักบุ้งเขา นู่นเขาปลูกผักบุ้งไว้ เออว่าจะไปถางไอ้นี่ต้องผักบุ้งปลูกผักบุ้งดีกว่าเกิ้ล เกิ้ลเอ้ย มันรกไปนิดหน่อยรกนิดหน่อย หืมมันรกนิดหน่อย ปลูกผักบุ้งเป็นหย่อมหย่อม เขาก็ปลูกขายได้นะสวน เช่า ตึง กระโดด โบโบไป ไปโบโบไป ไปดูไปดูไปดูปลาตะพดดิ ลกลกมาก ตึงอย่าไปเล่นสวนเขาลูก หนูอย่าไปเล่นสวนเขาลูกมา กูเกิลโดดกลับมา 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 ไปสำรวจสวนเขาอีก กูเกิล กูเกิล สะเดาต้นเบลอเลย กูเกิลมา กระโดดกลับมาลูก เร็ว เร็ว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  โบโบไปไหนแล้ว ไป บรรยากาศดีมาก โอ้โหหนาเหลือเกิน หุยปลาตัวใหญ่ อุ้ยนกเป็ดน้ำคาบปลาไปกินแล้ว นกกาน้ำมันนกเป็ดน้ำ มองอย่างนี้เหมือนภูเขาเลยอะ มาดูเหมือนอย่างนี้เหมือนภูเขา บ้านปุ๊กก็มีภูเขา เอารถหวออีกแล้วว้า อ้าว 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 ลงเล่นน้ำกันทำไมอีกอะ
มีคนเข้าดูมึงกี่สิบคนแล้ว
ไม่รู้เลย ดูไม่ค่อยเยอะตอนนี้
สี่ห้าร้อย
เออ เฮ้ย ดอกไอ้นี่สวยเว้ย ดอกอะไร ดอก ดอกมะรุมเหรอ อุ้ย ดอกมะรุมสวยมากเลยค่ะ
เก็บไม้กันมา
ดอกมะรุมสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ สวยงาม นี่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  ดอกมะรุม เกิน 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 เกินอย่าไปไอ้นี่เขา สวนของเขา สวนของเขาไม่เอาลูก เร็ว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  มาลงมา เราเดินมาตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย เดินดูดอกมะรุมดีกว่า ดอกมะรุมสวยสวย ดอกมะรุม อยากกินแกงส้ม ดอกมะรุม แกงส้ม อาจจะเอ๋ ใครอะ จะเอ๋ นี่นะคะ ดอกมะรุมสวยๆจ้า ชะอม Google ลงน้ำอีกแล้ว นี่นะคะ บรรยากาศบ้านสวนแถวบ้านปุ๊กนะคะ สวน ดอกมะรุมกำลังออกดอกนะคะ ออกเป็นฝักแล้วก็มีนี่นะคะ ออกเป็นฝักแล้วก็มี เออชื่นใจไม่ค่อยได้เดินมาแถวนี้เลย ชื่นใจ มีตำลึงสุกด้วย มีดอกชะอม ไม่ไม่ใช่สิ มีดอกมะรุมเนี่ยมันกินได้ไหม แต่ยอดนะกินได้อยู่ สวยจังเลย นี่ก็ยอด ยอดชะอม นู้นก็บรรยากาศ ฝั่งนู้นนะคะ บรรยากาศ ภูเขา นะคะ ภูเขา ว่าไงล่ะครูเกิล ว่าไงล่ะเรา หืม ว่าไงล่ะเรา กลับบ้านยังลูก กลับบ้านลูก ตึ้ง เอาโบมา โบมา เออ กลับบ้านเรา กลับบ้านเรา กลับบ้านเราลูก กลับบ้านเรา นี่นะคะ บรรยากาศธรรมชาติ สวนท้องทุ่งนานะคะ นี่มาอีกสวนหนึ่งสวนนี้ สวนนี้เขาปลูก ปลูกแล้วก็ไปขายเองนะคะ หาอะไรกันลูก โอ้ เกิ้ลนี่ก็ฉี่จังเลยนะเกิ้ล โบโบไปไหนเอ่ย ครูเกิ้ลไปไหนเอ่ย ครูเกิ้ลไปไหนเอ่ย ค่ะ คลิปนี้ปุ๊กก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอจบคลิปด้วยดอก มะรุมสวยๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ